ฝึกลูกนั่ง แม่คะ ลูกอ่ะจะนั่งได้เมื่อลูกอายุเท่าไหร่ ทั่วไปแล้วพัฒนาการในเรื่องของด้านการนั่ง โดยทั่วไปที่เราจะเห็นกันนั้นก็คือ หก เดือนลูกนั่งได้ แต่ก็ไม่เสมอไป บางคนอาจจะนั่งได้ที่ สี่ เดือน บางคนอาจจะนั่งได้ที่ ห้า เดือน บางคนนั่งได้ หก เดือน บางคน เจ็ด เดือน แปด เดือน รอได้จนถึง เก้า เดือน ถ้าสมมุติว่า แปดเก้า เดือน ลูกนั่งไม่ได้เลย ทำทุกทางทั้งหมดทั้งมวลวิธีการที่แม่โบได้ฝึกกระตุ้นแล้วลูกไม่นั่ง แขนขาปวกเปียกล้มตึงอย่างเดียวกังวลใจพาลูกไปตรวจกับคุณหมอนะ อ้าวเริ่มเลยฝึกลูกนั่งเรานะคะจะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเรานะคะพร้อมในการที่จะนั่งแล้วทดสอบหน่อยซิทดสอบหน่อยซินะคะเนาะโดยการที่เรานะคะจะจับลูกนอนก่อน เราจับลูกนอนหงายแบบนี้นะคะคุณแม่ขาถ้าเราอยากจะทดสอบว่าลูกฉันเนี่ยมีความพร้อมในการจะนั่งได้แล้วอย่าง ให้คุณแม่นะคะ ใช้มือทั้งสองข้างของคุณแม่ มือสองข้างของคุณแม่นะคะ สอดเข้าไปใต้รักแร้ของลูก แล้วก็ยกตัวลูกขึ้น วึบอย่างนี้ จังหวะที่คุณแม่นะคะเนาะสอดมือเข้าไปใต้รักแร้ ยกตัวลูกขึ้นวึบแบบนี้ ให้คุณแม่สังเกตว่า คอลูกชันตรงแข็งตลอดจังหวะที่เราอะค่ะ จับลูกยกขึ้นมาแล้วใช่หรือไม่สังเกตว่าหัวลูกยกตลอดเวลาที่ดึง อีกการเทสอีกอันที่สองก็คือว่าลูกค่ะนอนคว่ำแล้วลูกสามารถที่จะดันอกพ้นพื้น แขนเหยียดตรงอกนะคะเนาะพ้นพื้นนะคะ หรือว่าท้องพ้นพื้นขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าลูกนะคะ มีความพร้อมในการที่จะฝึกลูกนั่งแล้วโอเคไหมคะ ทีนี้เวลาที่เราค่ะจะฝึกลูกนั่ง ฝึกได้หลากหลายกลยุทธ์มากมายเลยนะคะเนาะตั้งแต่หนึ่งเรานะคะเนาะใช้ตัวของคุณแม่เองนะคะ เป็นคนฝึกให้ลูกนั่ง เวลาที่เราจะฝึกลูกนั่งแน่นอนน่าเบื่อมากเลย ถ้าไม่มีของเล่นเขาจะเบื่อหงุดหงิดมาก เราต้องมีของเล่นมาหลอกล่อ แม่โบก็คิดอะไรไม่ออกกุ้งกิ้ง ฝึกลูกนั่งหนึ่งให้คุณแม่นะคะ นั่งแบบแม่โบ แล้วเหยียดขาสองข้างของคุณแม่ออกไป ลูกนะคะ มานั่งหน้าตักของตัวเองแบบนี้ ให้พุงของคุณแม่นะคะเนาะเป็นเหมือนตัวพยุงลูกไว้แบบนี้ พยุงหลังลูกไว้แบบนี้มือของคุณแม่นะคะ จับลูกไว้ในลักษณะแบบนี้ และเอาของมาหลอกล่อ เป็นท่าเบสิกพื้นฐานแม่ๆทุกคนทำอยู่แล้ว อันนี้เป็นการฝึกลูกนั่ง โดยที่เราค่ะใช้ตัวเราเป็นตัวยืนนะคะเนาะให้หลังลูกนะคะ มาพิงนะคะเนาะที่พุงของฝึกโดยการที่คุณแม่หาทำแบบนี้ อันที่สองเราสามารถฝึกได้โดยการที่ฝึกให้ลูกค่ะนั่งเอง เวลาที่เราค่ะฝึกให้ลูกนั่งเอง อย่างสมมุติว่าลูกเรา สี่ถึงหก เดือนใช่ไหม เราอะค่ะจับลูกนะคะลุกขึ้นมานั่ง เวลาที่เราจับลูกลุกขึ้นมานั่งแน่นอนเขายังไม่เคยนั่งค่ะ เขาจะยังไม่สามารถที่จะทรงตัวได้อย่างมั่นคงแข็งแรง เราค่ะจะต้องใช้มือของเขา ใช้มือของเขาสองข้างนะคะเนาะดันนะคะเนาะไว้ที่ด้านหน้า มันจะได้เป็น feel แบบนี้ค่ะคุณแม่ค่ะจับลูกนั่งแล้วลูกจะเอาแขนของเขานะคะเนาะพยุงตัวเองไว้ลักษณะคือมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วคุณแม่หลายๆคนนะคะจะเห็นว่าโอ้ยแม่ลูกค่ะหลังลูกโค้งโก่งหลังลูกจะหักจะงออะไรยังไงหรือเปล่า ไม่จะต้องบอกเลยว่าก่อนที่เด็กค่ะจะนั่งได้มั่นคงแข็งแรงตึงแบบนี้ต้องเริ่มมาจากการที่นะคะเขาค่อยๆฝึกเรียนรู้นะคะเนาะแล้วก็ประคองทำให้เขาสุดท้ายแล้วสามารถทรงตัวและนั่งได้แบบนี้ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราจะฝึกลูกนั่งเราจับลูกนั่งแบบนี้แล้วจัดให้แขนสองข้างมาประคองไว้ทางด้านข้างในลักษณะแบบนี้อ่าโอเคไหมคะลูกก็จะค่อยๆเริ่มเรียนรู้นะคะว่าเอ้ยฉันต้องนั่งแบบนี้ฉันนั่งแบบเนี้ย มันไม่สนุกเขาจะเบื่อมากแล้วก็จะหงุดหงิดร้องไห้งอแงเราต้องมีของมาหลอกล่อ เวลาที่เราเอาของมาหลอกล่อทั่วไปแล้วค่ะเด็กจะพยายามคว้าหยิบจับของเพราะว่าเขาอยากได้ของเล่นจะค่อยๆปล่อยมือจังหวะที่เขาค่อยๆปล่อยปล่อยมือเขาก็จะค่อยๆเริ่มเรียนรู้ในการที่จะทรงตัวแล้วก็จะสามารถนั่งได้อย่างมั่นคงแล้วก็อีกเทคนิคนึงถ้าเราอะต้องการอยากให้ลูกเรานั่งได้มั่นคงแข็งแรงเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้เราจะต้องเอาของเล่นมาหลอกล่อ เราเอาของเล่นมาหลอกล่อ แต่เราเอาหลอกล่อนะคะให้มาอยู่ทางด้านนี้ เพื่อที่ให้ลูกนะคะค่อยๆคว้าเอามือเคลื่อนมาหยิบของทางด้านนี้แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนมาทางด้านนี้ มาทางด้านนี้แล้วก็ให้ลูกนะคะคว้าหยิบของมาทางด้านนี้ถ้าเราฝึกแบบนี้ลูกจะสามารถที่จะค่อยๆนั่งทรงตัวได้คว้าหยิบจับของมือจะค่อยๆนะคะปล่อยมาจากพื้นและสามารถเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมคะอันนี้เป็นวิธีการฝึกลูกนั่งแบบง่ายๆเบสิกพื้นฐานเลยน้ำเกลือฉีดพ่นล้างจมูกเบบีนี้นะคะสามารถใช้ได้กับลูกที่อายุตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไปให้คุณแม่มั่นใจนะคะว่าอ่อนโยนปลอดภัยเป็นน้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์นะคะวิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยจากที่เปิดฝาแล้วแบบนี้นะคะเนาะใช้งานได้นะคะหนึ่งเดือนค่ะคุณตัวแบบนี้จากนั้นประคองใบหน้าคุณแม่นะคะจะอุ้มลูกนะคะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะหัวสูงเล็กน้อยหรือคุณแม่ค่ะจะจับน้องนะคะนอนบนที่นอนแล้วก็ล้างจมูกให้ลูกในท่านอนตะแคงแบบนี้ก็ได้นะคะเอาที่คุณแม่สะดวกเนาะสอดนะคะเนาะหัวพ่นของสเปรย์น้ำเกลือเข้าที่โพรงจมูกลูกนะจะเฉียงมาทางหางตาเล็กน้อยแบบนี้ก็ได้แล้วก็กดพ่นข้างนี้นะคะเนาะเราก็จะฉีดพ่นอีกข้างหนึ่งก็คือฟืดไปอีกข้างนี้เช่นเดียวกันน้ำเกลือหรือว่าน้ำมูกนะคะที่เป็นส่วนเกินก็จะไหลตกออกมาคุณแม่ก็ดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับออกอย่างเบามือแค่นั้นเป็นอันเสร็จจบเลยนะคะเนาะจะล้างให้ลูกในตอนเช้ากับตอนก่อนนอนก็ได้หรือว่าถ้าลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกนะคะจะฉีดล้างพ่นจมูกให้ลูกบ่อยครั้งแบบนี้ก็ได้